ทำนายความฝัน ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์แปลว่าอะไร ฝันว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลเปิดดวงให้ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ว้าว เซตทอล จะรวยนะเนี่ย เป็นฝันดีค่ะ เป็นความฝันที่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรอะ แล้วก็การขออโหสิกรรม ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย คุณอะจะมีงานเข้ามาเยอะ เนี่ยมีเงินเต็มเลย คุณจะมีงานเข้ามาเยอะ ได้เงินดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้คุณทำบุญเยอะๆนะ อันนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการขอโทษ การขอโทษ การขออโหสิกรรม แล้วก็จะได้ จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เออ ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์แปลว่าจะได้เจอเพื่อนเก่าที่คุณไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะมีการนัดเจอกันนัดสังสรรค์กิน อาจจะมีการนัดเจอกันนัดสังสรรค์ แฟนเก่า ศัตรูเก่า ไพ่ใบนี้จะหมายถึงเพื่อนเก่า แฟนเก่า อริ ศัตรู อันนี้คือการขออโหสิกรรม อันนี้เจ้ากรรมนายเวร อันนี้กระเทย ทีเนี้ยเอ๋มองนะว่า เออ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อันนี้จะเกี่ยวกับกรรมเก่าบุญเก่านะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะอยากให้คุณทำบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตอนนี้งานเข้ามาเยอะคุณจะได้เงินแน่นอน คุณอาจจะทะเลาะกับคนที่เป็นกระเทย คุณควรจะอโหสิกรรมและอภัยให้กับแฟนเก่าที่ทำให้คุณเจ็บช้ำ คนรักเก่าที่นอกใจ สามีเก่าที่ไปมีเมียน้อย ภรรยาที่ไปมีชู้ เพื่อนเก่าที่ขโมยตังค์ ไพ่สองใบนี้คืออ่ะ คุณควรจะอโหสิกรรมให้กับศัตรูคู่อริ คุณควรจะอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำร้ายคุณ เพื่อปลดปล่อย ปลดปล่อยพลังงานไม่ดีออกจากตัวเอง เมื่อคุณอโหสิกรรมให้เขาปุ๊บนะ พลังงานลบ พลังงานลบ พลังงานที่ไม่ดี ที่มากระทบจิตใจคุณน่ะ มันจะหลุดไป เลขนำโชค หกเก้า หกเก้า เก้าหก คุณอาจจะมีปัญหากับพวกกระเทยก็ได้ นะ คนคนนี้ อาจจะเป็น ตุ๊ด เกย์ ทอม เลสเบี้ยน ที่ว่า อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนน่ะ คุณอาจจะเคยโดนเพื่อนที่เป็นตุ๊ดขโมยเงิน ให้คุณอโหสิกรรมให้เขาแล้วอะไรอะไรจะดีขึ้นค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ ขอบคุณค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ